การถือศีลกินเจถือว่าเป็นมงคลชีวิตเพื่อสุขภาพและความกตัญญูถือว่าเป็นเคล็ดลับของการทำบุญที่ได้ผล
ได้ครับทั้ง สองเส้นทางด้วยกันนะครับ ขอประชาสัมพันธ์ตรงนี้นะครับสำหรับประชาชนโคราชที่ไม่ได้มาร่วมงานนะครับก็จะจัดตั้งโต๊ะบูชาที่หน้าบ้านนะครับ เส้นทางแรกที่เราจะแห่ไปนะครับ ก็คือเริ่มต้นที่ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปทางด้านตลาดแม่กินเข็มนะครับ ตรงไปนะครับหลังสถานีขนส่งหนึ่งหรือบขสเก่านั่นเองนะครับ ไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปที่สี่แยกเต็กฮานั่นเองนะครับ ที่โรงพยาบาลกอแพทย์นะครับ ก่อนที่จะเลี้ยวไปที่สี่แยกวัดมูล จากนั้นนะครับก็จะเป็นเส้นทางตรงอย่างเดียวเลยครับ มาถึงจุดเริ่มต้นที่ประตูชุมพลลานย่าโมครับ
ตอนนี้องค์เทพเจ้าของตำหนักวานรเทพที่ชลประทานได้ประทับทรงนะครับเข้าสู่ในการประกอบพิธีในการอัญเชิญเทพเจ้าประทับทรงนั้นผู้ที่ประทับทรงนั้นจะต้องมีจิตใจแห่งความบุญกุศลตั้งมั่นในความบุญความ
นะครับก็ถือว่าท่านพระทรงแล้วก็ผู้ที่ถือศีลกินเจนะครับลูกศิษย์ ทุกคนนะก็จะรับบุญในการถือศีลกินเจในปีนี้ด้วยนะครับ เป็นบุญที่ใหญ่หลวงมากๆเลยครับ
อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ขององค์เทพเจ้าซึ่งพระพุทธเจ้าเองก็ได้ได้บอกว่ามีจริงในโลกของมนุษย์นั่นเองแต่การตั้งจิตอธิษฐานด้วยมหัศจรรย์หรือว่าสิ่งที่เหนือกว่าธรรมชาติจะเห็นว่าพี่น้องประชาชนที่มาปฏิบัติและติดตามรับชมทาง ดี ที วี ต้องบอกลูกหลานด้วยนะครับว่านี่คือการบำเพ็ญเพียรต้องมีเคล็ดลับของความดีต้องมีวิธีต่างๆซึ่งเราจะต้องบอกลูกหลานว่าไม่สามารถทำลอกเลียนแบบได้นี่เป็นประเพณีของความเชื่อของพี่น้องคนไทยเชื้อสายจีนกว่าร้อยปี
ครับเป็นความเชื่อเป็นความเชื่อที่เชื่อกันมาช้านานแล้วนะครับสำหรับประเพณีถือศีลกินเจนะครับในเทศกาลปีนี้ครับซึ่งจัดขึ้นมาก็หลายปีติดต่อกันแล้วนะครับสำหรับจังหวัดนครราชสีมาเรานะครับ ซึ่งปีนี้นะครับก็จัดได้ยิ่งใหญ่เหมือนทุกๆปีที่ผ่านมาเลยครับ
ขณะนี้เก้าปีเต็มๆของชมรมไทยจีนผู้ถือศีลกินเจโคราชก็จะเห็นความยิ่งใหญ่ของชาวโคราชที่มีจิตใจทั้งกายวาจาใจบำเพ็ญเพียรด้วยการนุ่งขาวห่มขาววาจาที่บริสุทธิ์ไม่ให้ร้ายผู้อื่นจิตใจที่เบิกบานบำเพ็ญเพียรโดยไม่ไปเบียดเบียนเนื้อสัตว์หรือบริโภคเนื้อสัตว์ในเทศกาลถือศีลกินเจทั้งเก้าวันเก้าคืนครับ
ครับก็เรียกได้ว่ารับประทานเจเก้าวันเก้าคืนเต็มๆเนี่ยก็ได้บุญได้กุศลกันนะครับจิตใจผ่องใสนะครับแล้วก็มีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิตนะครับแล้วก็ครอบครัวของผู้ที่รับประทานเจทุกคนด้วยครับ
การปฏิหารที่เกิดขึ้นขององค์เจ้านั้นต้องบอกว่าเป็นแรงศรัทธาที่ผู้ถือศีลกินเจนั้นได้ปรารถนาต่อองค์เทพเจ้าต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงจะได้ประกอบพิธีกรรมอย่างนี้ได้อย่างนั้นผู้ที่ติดตามรับชม ทีวีผู้ที่ได้เห็นภาพของการได้นำวัตถุต่างๆที่แทงร่างกายหรือการบำเพ็ญเพียรด้วยการถูกสังเกตอย่างนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่เราจะต้องบอกกล่าวไปยังลูกหลานหรือยังผู้ติดตามรับชมว่านี่คือพิธีกรรมแห่งความเชื่อที่ได้ปฏิบัติกันมาเป็นร้อยๆปี
ครับ ครับการ บอกลูกหลานนะครับบอกว่าการทำแบบนี้นะครับถือว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์อย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เป็นม้าทรงนะครับอัญเชิญเทพเจ้าลงมาแล้วเนี่ยการนำสิ่งต่างๆนะครับมาไว้บนตัวนะครับก็ถือว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ไปในตัวด้วยครับ
สิ่งที่มีความเชื่อของพี่น้องผู้ถือศีลกินเจ ผู้ที่เป็นม้าทรงนั้นจะได้บำเพ็ญเพียรเนื่องจากอายุขัยของชีวิตนั้นได้จบสิ้นลงได้ต่อดวงชะตาของตัวเองด้วยการตั้งจิตต่อองค์เทพเจ้าเพื่อบำเพ็ญเพียรให้กับพี่น้องประชาชนได้มีความสุขโดยการทำร้ายทำร่างกายของเราให้เจ็บปวดเพื่อบรรเทาความทุกข์ต่างๆไปอย่างที่ประสบนิกรหรือผู้ถือศีลกินเจในความเชื่อนั่นเองครับ
ครับและนอกจากนี้นะครับพิธีในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นพิธีอัญเชิญเทพเจ้าขององค์ร่างทรงนั่นเองนะครับแต่ขอประชาสัมพันธ์นะครับในวันที่ สิบ ตุลาคมที่ถึงนี้นะครับวันพฤหัสบดีเราจะมีพิธีเดินข้ามสะพานสะเดาะเคราะห์สิบสองราศีหรือว่าโกยหาดนั่นเองครับณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีหรือว่ายานย่าลานย่าโมแห่งนี้นั่นเองนะครับซึ่งก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวโคราชนะครับถ้าใครอยากจะมาเดินข้ามสะพานสะเดาะเคราะห์สิบสองราศีก็สามารถเดินทางมาได้ในวันพฤหัสบดีที่ สิบ ตุลาคมนะครับในเวลา สิบแปดนาฬิกาครับ
ต้องขอขอบคุณองค์เทพเจ้าทั้ง ยี่สิบสี่ ตำหนักของพุทธสถานที่มาร่วมแห่เพื่อสืบสานเทศกาลถือศีลกินเจ เกี่ยวฮวงบูโจซึ่งประกอบไปด้วยศาลเจ้าพ่อเสือนครราชสีมา องค์เทพเจ้ากิวฮวง องค์เทพเจ้าจี้กงฮวกหลวดและก็ศาลเจ้ากิวฮวงเอียนครราชสีมาครับ
ครับศาลเจ้ากวนอูอำเภอวังน้ำเขียวเขาแผงม้านะครับศาลเจ้านาเชงเกงนาแห่งกวนซือหอสักครับพระตำหนักหอสักไต่อ๋องหนองไผ่ล้อมนะครับพระตำหนักบูชาอังเล่งฮีอำเภอปากช่องวัดพระศรีอาริอัมมันเดวีอำเภอปากช่องครับศาลเจ้านาจาศาลไทจื้ออำเภอปากช่องครับ
และยังมีตำหนักของเอียงเซียไต้จีที่จอหอตำหนักของไต่เสียที่อำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์ศาลเจ้าหลวงประธานพรที่อำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรีครับ
ครับ ศาลเจ้าแม่ทับทิมนครราชสีมาครับตำหนักโพธิสัตว์กวนอิมประธานพรอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับตำหนักพระแม่ศรีมหาธุรคากาลีบารมีพระโพธิสัตว์กวนอิมอากงซิมฮุ่งคนสวยครับ
ยังมีตำหนักของนาจาไทจือที่คลองถมแก่งคอยจังหวัดสระบุรีโรงเจเขามังกรหยกที่หินกองจังหวัดสระบุรีรวมทั้งตำหนักของพระแม่กวนอิมที่สวนปากช่องที่เรา เอาไว้ครับ
ครับศาลเจ้าเหล่งเหล่งฮวงเม้งจูเต่งนะครับศาลเจ้าวานอนเทพศาลเจ้านาจาวังพระเพลิงนะครับศาลเจ้านาจาไต้ซิวอำเภอวังยี่เฉียงด้วยครับ
ในเทศกาลถือศีลกินเจ ในพิธีที่ได้บอกมานอกจากวันที่สามเดือนเก้าซึ่งเป็นวันสำคัญ ในวันพฤหัสที่สิบตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั้นก็จะมีพิธีของการเดินข้ามสะพานสะเดาะเคราะห์สิบสองราศีโกยหาดณลานอนุสาวรีย์คุณย่าแห่งนี้ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปครับจึงขอเชิญชวนสาธุชนผู้ถือศีลกินเจผู้ประกอบพิธีในพิธีของการสวดมนต์โดดคู่ข้ามสะพานสะเดาะเคราะห์สิบสองราศีโกยหาดก็เตรียมตัดเล็บและตัดผมนะครับรวมทั้งการประกอบพิธีเดินข้ามสะพานสะเดาะเคราะห์ทั้งสิบสองราศีครับ
ครับก็อย่าลืมแต่งกายชุดขาวด้วยนะครับชุดขาวมาเดินคู่พิธีเดินข้ามสะพานดอกเคราะห์สิบสองราศีโกยหาดนะ ลานย่าโมของเราในวันที่สิบตุลาคมนี้ด้วยครับ
ขณะที่เราได้เห็นพิธีกรรมต่างๆในเทศกาลถือศีลกินเจไม่ว่าจะเป็นพระราชาธิราชของดาวกวักวักทั้งเก้ากี่พวงไต่เตหรือองค์เทพเจ้าที่สถิตอยู่ในสวงสวรรค์หรือภพใดก็ตามจะได้บำเพ็ญเพียรแห่งความดีงามให้กับผู้ถือศีลกินเจ ขณะที่องค์เทพเจ้าต่างๆได้ประทับทรงนะครับขออนุญาตม้าทรงที่ประทับทรงทั้ง ยี่สิบสี่ ตำหนักขออนุญาตได้ร่วมถ่ายภาพกับท่านประธานในพิธีที่บริเวณอนุสาวรีย์คุณย่าโมก่อนที่เราจะแห่รอบเมืองไปยังโปรดแก่ผู้ ร่วมถือศีลกินเจนะครับและขออนุญาตไปยังประชาสัมพันธ์ไปยังม้าทรงผู้ดูแลม้าทรงนะครับองค์เทพเจ้าทั้ง ยี่สิบสี่ ตำหนักขององค์ศักดิ์สิทธิ์จะได้ร่วมถ่ายภาพกับพระท่านสุวัฒน์ลิปตพัลลภอดีตรองนายกรัฐมนตรีเพื่อเผยแพร่ไปยังพี่น้องประชาชนในทั่วประเทศรวมทั้งในประเทศไทยด้วยให้รับรู้ว่านี่คือเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ของชาวโคราชประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับเทศกาล
ถือศีลกินเจปีนี้
ครับและขออนุญาตพี่น้องประชาชนนะครับม้าทรงครับก่อนที่ขอกรุณาองค์ม้าทรงต่างๆที่ประทับขององค์เทพเจ้าต่างๆเริ่มที่จะแห่รอบเมืองนั้นถือว่าเป็นพรแห่งความเป็นมงคลที่เราจะได้ประกาศให้รับรู้ว่านี่คือองค์กรของชาวโคราชองค์กรของพี่น้องประชาชนที่ได้สืบสานวัฒนธรรมเทศกาลถือศีลกินเจกว่าร้อยปีที่เกิดขึ้นในจังหวัดแห่งนี้ครับ
ได้ครับก็ขอเรียนเชิญศิษยานุศิษย์นะครับมาที่บริเวณลานย่าโมได้นะครับเพราะว่าตอนนี้พิธีเนี่ยกำลัง เดินไปนะครับเราจะ เชิญเทพเจ้าที่ลงร่างพระทรงแล้วเนี่ยครับไปแห่รอบเมืองนะครับทั้งสองเส้นถนนนะครับที่สองเส้นทางด้วยกันนะครับ
และขณะนี้ผมรอองค์เทพเจ้าที่ประทับทร ในช่วงเวลาอีกสิบนาทีนี้นะครับ
ครับ
จึงขอเรียนเชิญผู้ดูแลม้าทรงองค์เทพเจ้าทุกตำหนักทุกสถานขององค์เทพเจ้าได้เรียนเชิญองค์เทพเจ้าประทานพรที่หน้าอนุสาวรีย์ย่าโมเพื่อจะได้ประกอบพิธีต่อสืบ มาร่วมในครั้งนี้ด้วยครับ
ครับก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับ พี่น้องชาวโคราชท่านใดนะครับที่อยากจะถือ
摩诃卢西卢迦帝迦卢帝帝悉尼摩诃菩提萨婆萨婆萨婆摩来摩来摩悉摩悉利多耶，俱卢俱卢伽摩，咕噜咕噜发色耶帝波罗发色耶帝波罗多那帝利利，是佛来耶，伽来伽来摩诃梵摩来，摩耶耶，利悉利悉僧那僧那阿来僧，阿来舍利。